ร้านเอฟแพน
งานที่จะผ่านไฟชั้นสองนู่น
มีชั้นหนึ่งแล้ว อันนี้ชั้นหนึ่ง อ๋อ
กดกี่ครั้ง
อันเดียว จบ มีเงาสวยน่ารักอะ นี่เขาให้จองจัดเรียงแล้วมันจะเกิด ว่าให้ท่านนี้ มาลองวางให้เกิดเงา ไหนเงาอ่ะ
จะเกิดเงาข้างบน
ไหนเนี่ยไฟอยู่เนี่ย แล้วไหนเงาอ๋อนี่ไงเงา เฮ้ยคน อ๋อนี่เหรอ อันไหนคนอ่ะ
ก็จะเป็นภาพ
ไหนคนเฮ้ยหนูเจอแต่อ้าวเมื่อกี้นี้มาถึงตรงนี้อ๋อมันอยู่ตรงนี้
คนอยู่นี่
อ๋อมันเงาตรงนี้ อ๋อมันมาอย่างนี้ อันที่สามละ
อยู่นี่
ไปดิ
ที่สาม
จริงแต่ว่าคนเยอะมาก เป็นแบบไฟเปลี่ยนสีแล้วเป็นผู้
จะอธิบายให้ฟังว่า ลองจินตนาการดูว่าตู้เย็น ตอนเด็กๆว่าข้างในมีอะไร ตู้เย็นเล่าเรื่อง
อะไรเหรอ
แก้วละ100อ่ะ
อ๋อ
2 นิ้วด้วยไหม
เป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วง